ประกันบำนาญ ประกันบำนาญมีไว้สำหรับคนที่มีความรักให้ตัวเองนะคะ รักตัวเอง เพราะว่า เออเราทำงานหาเงินมาเนาะ พอมันปลดเกษียณแล้วที่อายุ ห้าสิบห้า หกสิบ เนี่ย เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิม ค่าใช้จ่ายยังคงเหมือนเดิมตลอดเวลานะคะ แต่รายได้เราตกไปเนี่ย ถามว่าเราจะเอาตรงไหนมาค่ะ ใครมีบำเหน็จ Provident Fund ก็ดีไป แต่ถ้าเกิดตัวทำตัวนี้เพิ่มก็จะเสริมเข้าไปอีกทีนึง ได้เงินเพิ่มมาอีกทีนึงนะคะ หรือ ใครไม่มีรอประกันสังคมเนี่ย ก็มาถามตัวเองว่ามันพอไหม พอเลี้ยงเราไหมนะคะ หรือใครไม่มีประกันสังคม ก็จะเป็นอะไรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเงินคนชราภาพเงี้ยค่ะ ถามว่าเราพอไหมนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอาจจะเก็บแบบมีวินัยแบ่งตัวเอง เอ่อ เข้มกับตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องแบ่งเจียดสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากรายได้เนี่ยมาเก็บออมกับกองเอ่อประกันบำนาญเนี่ยจะดีกว่าไหม ค่ะ ประกันบำนาญของ FWD ค่ะก็จะมี แปดสิบห้าทับเจ็ด หมายความว่าส่งเบี้ยสั้นๆแค่เจ็ดปีค่ะ แล้วก็รับบำนาญที่อายุ หกสิบ เลย หรือจะเป็นแบบ แปดสิบห้าทับห้าสิบห้า ก็จะรับบำนาญเร็วหน่อยที่อายุ ห้าสิบห้า ค่ะ แล้วก็รับยาวไปถึง อายุ แปดสิบห้า เลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเป็น แปดสิบห้าทับหกสิบ อันนี้พี่เล็กก็แนะนำนะคะ เพราะว่ามันส่งเบี้ยไม่แรงมากนัก ส่งเบี้ยชิวๆอยู่นะคะ ก็ ส่งเบี้ยตั้งแต่ที่คุณซื้อไปค่ะ จะถึงอายุ ห้าสิบเก้า ค่ะ แล้ว หกสิบ เนี่ยก็รับบำนาญได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ จะถึง แปดสิบห้า ค่ะ ซึ่งพี่เล็กจะยกตัวอย่าง เอ่อ อย่างคนหญิงอายุ สามสิบ นะคะ อายุ สามสิบ เนี่ย ถ้าส่งเบี้ยประกันบำนาญเนี่ย ก็จะตกเฉลี่ยปีละ ประมาณ ห้าหมื่น บาท ปีละประมาณ ห้าหมื่น บาทค่ะ ถ้าตกต่อเดือนน่ะ ก็เจียดเงินมาประมาณเดือนละ สี่พัน สี่พัน สี่พันสอง สี่พันหนึ่ง นะ สี่พัน ประมาณ สี่พัน บาทกันนะคะ ก็เจียดมาเพื่อให้กับตัวเราเองค่ะ ในบั้นปลายแล้วเนี่ย เราอยากจะมีเงินใช้อย่างสุขเกษมสำราญไหม หรือว่าเราจะต้องรอให้ ลูกเต้าหลานมาเลี้ยงดูเรา เราควรจะเลี้ยงดูตัวเราเองดีกว่าไหมค่ะ มีวินัยในการเก็บค่ะ ก็ใครสนใจก็มาปรึกษาให้พี่เล็กวางแผนได้นะคะ ว่าอยากจะรับบำนาญ ปีเท่าไหร่ อยากมีเงินใช้เดือนละเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เรามาคุยกันค่ะ